จิตใจของเราเรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูกข่าสึบกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขี่บังคับเรียกร้องหาความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันถไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมดานี่จิตใจที่ถูก กดขีบบังคับจากค่าศึกคือีิเดชทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากที่โพรจากจิตซึ่งถูกีิเดชเหออยียบย่ำทําลายจึงควรหาวบายช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึพ่งพิงอิงอาศาัยจิตนี้ไปตลอดกาล ไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นตัวอันรินยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราที่อันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตจิตเรียกร้องหานะความช่วยเหลือจากเรา เราจริงไม่ควรนอนใจให้ความช่วยเหลือแก่จิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพน้นุปสรรคไปได้โดยสิ่นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับมีเป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูาอาจารย์ท่ากเป็นผู้แนะนำํำสอนดูบายต่างๆและนํนนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นชนิดหนึ่งเราจะนําอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมานเราเราก็นําไปทําให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สําคัญอีกด้านหนึ่งคืออุบายที่ผิดขึ้นมา,านด้วยสติปัญญาของตนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตนคนอื่นยิบยื่นให้อย่างนี้ ย่อมมีขาดเขินบกพร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยิบยื่นให้ผมไม,ไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานําออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทั้งตนองศาสติปัญญาที่ครูอาจารย์แนะนำอสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้แบอกได้ผลมากมากขึ้นโดยกำลัง,งถ้าเกิดขึ้นใน การผิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นทุนทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนเกาอกจนมุอถึงคราวจาเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่น่ะจิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตภาวนามาพปสมควนแล้วถึงคราวจาเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตจะประวัติเข้าภา,ายในทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข่ไข่ก็ตายเต็มตัวว่างเลย ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มผูมิก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามติดตั้งแต่บัดน,นี้ที่ยังไม่สายเกินไปให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับกลมายาของกิเลสที่มาสแสดงอยู่ในขณะนั้นๆเฉพาะอย่างยิ่งในขณะตายจัดโลก,กลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย เพราะ,ะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของกเกลเอทที่กลัวตายนันเกิดความกร้าหายและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวแล้วเมื่อมยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อลูกเข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ทราบจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะความตายก็ทราบแล้วมันตายเลยยังไงจึงเรียกว่าตายนี่ รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำนองไฟไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความกระทบกระทันในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเราใจาซึ่งเป็นของไม่ตายและไประทบกระทานหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่เน่ถ้าอย่างนั้นก็ธทตุขันมันไม่โง่มันก็มาง่าอยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่แล้วต้องผิดความฉลาดให้ทันกับทตากับขันกับตัวเองคือจิตกฎมายาที่เกิดขึ้นจากจิตต้องให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่ เรียนทำก็คือเรียนความจริงซึ่งมีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงรล้วนถ้าสติปัญญาได้ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ซึ่งมีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันต่างอันต่างจริงอยู่สบายเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงอก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนีย่ยมันไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขัน โยกย้ายไปมาเท่านั้นเองตันว่านิจังนิจังมันแปลจะภาพตัวของตัวนิจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจังมันไม่ทราบเป็นทุกข,ขังไม่ทราบเป็นอน,นัตตานะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นนิจังทุกขังอนตาตัวหลงอนิจังทุกขังอนตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งน,นั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งน,นั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสรรต่างๆไปจำคันนิมมายต่งตางๆให้รู้ตัวเองอด้วยเมื่อตัง รูกทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนก่อนอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงย้ายเปลีป่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความปริมของมันสบายเรียนทําเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเปลื้องทุกข์เพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอยู่ภายในจิตทั้งตนไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มตุนกัน้นเราต้มถุนเราย่ิงมันต้มถุนมากยิ่งกว่า สิ่งภายนอกมาต้มตุงหลอกนี่ตลอดเวลาเรายังไม่ทราบว่ากณมายาน,นี่คือเรื่องหลอกตัวเองร้นลวน,นการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งน,นั้นของสิ่งน,นี้นั้นก็สบายคำว,ว่าพ้นทุกก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียดากใจ ไม่มีอะไรเหลือยู่พันธ์ใจนึงท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะมันาะโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิศพระจันทร์ทังคานที่ไหนน่ะนั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกันไปมันเหมือนกับมืดสว่างเนี่มืดมันไปมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยุด เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องมันเหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่ยมันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านั้นเองไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายประฐานการเวลาเดี๋ยวตะคุเงา ไม่แต่คุบเงาบอกก็รู้เงาก็ารู้ไปคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่แต่คุบทั้งเงาก็ไม่แต่คุบอูสมายทีนี้ว่ารู้รอบเหมือนอย่างตะวันเที่ยงตรงทิศาะล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดอมนี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวอยู่สมายนี่คละคำพ้นโลก โลกก็หมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกกันว่าโลกแก่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมล้นล้วน,วน,นแข็งสบายหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ท่องเทียนในวัฏสงสารขอจงยึดหลักจิตให้ดีปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเกณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแย่างความดีประจาตนนั่นแหละถาม่มีอันนี้แล้วจะกลัวท่านแล้วก็กลัวตัยิ่งเป็นการทําลายตัวเด็นซ้ําเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อน แต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างน,นี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีงคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหวังของตนว่าไม่ต้องการได้รับความทุกขแต่มันก็ต้องทุกข์โดยดีทางเหตุผลนี้นเราต้องรีบแก้ไขเศราจะปฏิบ,บัตนินี้ทันสวดกุศลธรรมมาฟังเสียตัง้งแต่ยังไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลธรรมมาตายแล้วไปสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานี่ยไม่อย่างายุ่งไม่านั้นแล้วก็จะว่ามากกว่าตามสวดถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผิดขึ้นมาให้มันเกิดความจะเดี๋ยวฉลาดท่านกับกิเลสท,ที่เป็นความโง่เขาทาผลให้โง่เขาก็คือกิเลสกุศลคือหมายปลงมากุศลได้แก่ความฉลาดแก้ความโง,ง่อยู่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลนกกุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมัย มันต้องพยุ่งอะไรแต้ผู้เป็นสวดกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรเป็นสวดกินเงินยินทองเขาบอกว่ามันเกิดประโยชน์เฮ้ยเบงั้นจริงนี่กุศลาธรรมากระดูจิตของตัวเองมันฉลาดนี่ไม่เวลานี่เอากุศลาธรรมามันมีโง่อยู่ในจิตใดบ้งางภายในจิตนี้เอาอัยากตาทำม,มันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดแะไรเป็นกุศลที่แะไเป็นอกุศล บริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอภิยากตรธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมติมไปคนนั้นจะกินเราธรรมดามเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทนี่ล่ะลังใหญ่อยู่ที่กุชลาธรรมะกุศลาธรรมะอภิยาตตาธรรมะภายในตัวของเรานี่ทั้งนั้นสร้างให้พอกุชลาธรรมะให้ตัวให,ให้มันพอเสียตายแล้วนี่มตลพระมามาติกาผู้กลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมกันว่าก็รทำขึ้นมาอย่างนั้นแหละ เหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานหรือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมมาภายในตัวเองเนี่ยนี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ผิดการสร้างกุศลธรรมมาแก้อกุศลธรรมมาภายในตัวเองแก่ของนี้สร้างของนี้ในเทศเสมอเนี่ยใครจะมามาก่าตามมังที่เทศในชนงชนมงมากพรอไปสัมผัสเรื่องนี้เอาใหญ่เลย <c oughs> อื เวลาหลงตาบัวตายแล้วยิมาไปเที่ยวกว้านขอกข้าไม้ลําบากลำบนท่านนะมากุศลารรมากุศลาธรรมาหลงหลงตาบัวตายแล้วน่าเออววต,ตายแล้ว,าวตายทั้งหลวลงตาบัวเอ่พยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลําดับับจนเต็มปติก,กําลังความสามถา้ามันจะจมก็ให้มันจมไปเออ้าความฉลาดจะจนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสู่กุศลาแไม่เกิดประโยชน์วางนี่เลยแตะกวนท่านมาทาไมพระตะกวนพระทรไมะวลางนี้สร้างไปให้มันพอ เวลามีชีวิตยอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกว้านอภะตามมาตามมากุสลาทำมายุ่งไปหมดแส่วนมาทางก็มีแต่พิธีะแล้วให้พวกนั่นสับปะรุงปเลเลอเขาจัดนั่นจนัดนี่แม่แต่ผ่าไรยี่วอนอะไรก็เขาจัดแล้วเราก็ดอมดอม,มาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึง่งเอ้ยน้ำพักน้ำแหลงตัวเองที่จะทำแสดงความพออ,อกพอใจด้วยตัวเอง เป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีมันเรื่องมีแต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีน,นี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยียบย่าทําลายอยู่กับหัวใจของคนเพราะั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองอดีในงานสมหลวงพว่อบัวนี่ก็ททาให้คนเห็นเพราะ โเมืองไทยนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งกุจลามาติกากันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดหออพิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ทราบวิธรรมหมายความว่าไงสวดกันวันยังคำคืนยังรุ่งนี้จะเสียงอึกทึกคือโครมหาความสง,สงบสงัดที่จะเป็นไปตกความสงบเย็นใจก็มไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย แล้วพาท่านมาก็มาอา้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีตาทาอะไรเอาบางสกุลเสร็จแล้วจะถาสักสพีให้พออเนีนเ่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงๆด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทาอย่างนั้นให้ทําอย่างอื่นให้โลกได้เห็นเป็นเรามีแบบมีฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสมสมดาวๆหังแม่จะป่าก็ตาม หลักมีอยู่อย่างนั้นน่ะทําอะไรต้องมีเหตุมีผลมีหลังมีเกณฑ์เ๋วเอาตัวเตนีมาเหยียบ่ํำทําลายศาสนาจะเหลือแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่แหว่งเยมีศาสนาพิธีเต็มหมดเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มนีมีแต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมือง นี่คือไม่อยากไปเกี่ยวข้อง่เขานีมมต์ไปที่หนั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี่นะนกรุงเทพลูกศิลุ์ลูกหานิมนต์งไปกุชลามาติกาบางสกุลเอ้ยให้ไปเลยไปกี่ขวางเขาว่างนี่อะ้ะทิ้งไปนั่นความจริงแล้วม่อยากไปยุ่งนี้แต่พิธีไปยุ่งอะไรกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโอโหพิธีว่าเปิดทาการรอบด้านรอบเมืองศาสนาไมจ่จัดงานพิธี ทาต้องทําให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลกันุสุดบุสุท้ายภายหลังจะถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงามนั่นหลักมันอยู่ที่ตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจถ้าพิธีเอาขังแท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเก้าในสิ่งในสถานที่ไม่คันให้มันถล,ลอกปอกเปิดแล้วไม่หายามมาใส่มันเกิดประโยชน์อะไรคันที่ตรงไหนกาที่ตรงนั้นนี่ยิงที่ตรงไหนพิจรณาที่ตรงนั้นน,นี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจารณาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นันพาให้คนนีดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทําให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเลสเสกสรรขึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความทุกข์ความฉลาดเกิดมากน้อยอย่างไรจะปลดเปลื้องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับ นี่แหละกุศลนอันถูกต้องวันพรณาตรงนี้เหตุตุระโยชอรัมนปปฏิโยม,มันเกิดจากอะไรเหตุโดยโยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเหล่านี้อย่างพระอัสสชีสัานแสดงแก่ภาษาลิบุตร,รยตมาเหตุตุภาวะนะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุตุะโยอะไรเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เออออกไปอย่างนี้ตอ่อเมืองเป็นขัน้นแหนงไปดูลำหน่ดำดำับ ก็ไปจากใจนี้อวิชาพญาสาร้างคาร็เลื่อยไปจนกระทั่งถึงสมุริโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นใจเกี่ยวเนื่องกันออกไปเมื่อแกะที่ตรงนี้แล้วกับอวิชาวัตถุวิาเสะมีราคานไปเลยจนกระทั่งถึงนิโรโธโหติเน่ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทั้งรากแล้วกิก่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายไปด้วยกันหมดถ้าถอนรากแก่ละขวญขึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ ถอนกิเลสไปตองถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้สวดกันทําไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผลทำเอาพระเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโงส่สวดแบบมึงโง่สวดแบบแบบม่นคาหนึ่งถามหเหตุ่านผลอละไรไม่เรื่องเขาพาทำก็ทำบ้าใา้ทำไปเหมือนทำพระเจ้าสอนคนให้โง่ที่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผู้ฉลาด ทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมแต่เวลาเราปฏาิบัติเอาแบบสุ่มดาวเอาความ,มาง่ายเข้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่แต่แตชื่อนับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ว่าพระโปะเล็กโปเล็กโปเล็กโปเล็กอาลามามตก็เกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วเนี่ยล้มกรอกลงไปได้ไหว้พระแล้วก็ดีใจเพียงเท่านั้น มีนิดหน่อยเพราะนั้นดีใจเราไม่จะปฏิเสธนะว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอสิ่งที่มันจมอยู่เรานั้นเราไม่ได้ชิดนสิอะไรพาให้ทําอดแอดทั้งขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาก็จะรากปแก่โลกด้วยความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทั้งได้พูดอย่างนั้น ăn là ế vàng, cái